สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวสมุทรสาคร มีโอกาสมาเที่ยวสวนมะพร้าวเจ้านาย โอ้มะพร้าวเยอะ อ้าว มีกล้วยด้วย กล้วยน้ำว้า ปลูก ตามร่องสวน โอ้ยน่าดูมากเลยค่ะ กล้วยน้ำว้าเครือนี้แก่แล้ว เดี๋ยวจะตัดไปกินแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาตัดมะพร้าวลูกไหนที่อ่อนพอดี เอาไปกิน สดๆจากสวนค่ะ ต้นนี้น่าจะพอดีค่ะ น่าจะปีนไม่ถึง
และลูกกำลังลูกกำลังพอดีเลย
ลูกนี้กำลังพอดีใช่ไหมคะ มากับคุณโลลี่
เมื่อวานนี้ยังเป็นคนในเมืองอยู่ค่ะวันนี้เป็นคนสวนแล้วค่ะ
เอ่อคุณโลลี่ มาเป็นคนในเมืองก็แล้วก็มาอยู่เป็นคนสวนด้วยสวนมะพร้าว อยากทำแบบนี้เนาะ อันนี้ละอาอันนี้มัน
อันนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่ค่ะยังค่ะยังลูกเล็กอยู่
ยังไม่แก่ใช่ไหมคะอู้ยกล้วยไหม กล้วยที่ปลูกระหว่างกลางก็เยอะมาก เรามาถึงสวนแล้วเราจะต้องเลือกกิน เราไม่ <laughs> เวลานี้
ต้นนั้นก็ก็ลูกดกนะ
อู้ต้นนั้นลูกดกมาก
ค่ะค่ะค่ะฝั่งนี้ก็ลูก
เราเราเราไม่ใช่สวนเราแต่ว่าเรามากินฟรีเราก็ต้องเลือก
สองฝั่งเลยค่ะ
เราก็เลือกกินแต่
เลือกกินได้สองฝั่งเลยค่ะ
ว้าว ต้นนี้ไหม
ค่ะเลือกกินได้เลยค่ะ
อันซ้อนอันซ้อน เราก็ได้แต่มองนะอู้สวนนี้ ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ดก
ค่ะ
สวนนี้ของ สิบไร่ใช่ไหมคะคุณอ่า สวนนี้สิบไร่ บ้านแพรวสมุทรสาครค่ะ โอ้ย ในคลองนี้ก็มีปลานะเนี่ย อ๋อแสดงว่ามีหลายรุ่น รุ่นใหญ่แล้วก็อันนี้ก็ปลูกแซมขึ้นมา ฟาดกล้วยเขาไหม กล้วยก็มีแต่เครือใหญ่ๆ ว้าย เดินไม่ไหวแล้ว ก็ปลูกหลายรุ่นรุ่น ลายนี้น่าจะพอดี อ่า อันนี้น่าจะพอดีนี่ ตัดไป ผู้ใหญ่บอกว่าตัดไปทั้งทลายเลยเราจะแบกไหวปะเนี่ย
มาสองสาวจะแบกไหวไหมน้อนี่ มาสองสาว
เหมือนเหมือนเหมือนที่เขาตัดเมื่อกี้เลยพอดีเราตัดเอาเลยแบกไปเลยขึ้นรถไป ได้อยู่หรอก
มาสองสาว
อ๋อกล้วยสุกคาเครือนั่น
อะไรคะคุณนายคะ
กล้วยกล้วยกล้วยสุกคาเครือกล้วยสุก นี่แหละเขาเอิ้นว่าบ่อึดบ่อยากโอ้ยดูสิ นกกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว
จ้ะ
นั่นล่ะกล้วยสุก นกกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว กล้วยก็เครือใหญ่ๆทั้งนั้นอันนี้เราตัดไปทั้งทลายเลยเนี่ย
จ้ะพอดีเลยเนาะ
ใครนะให้เขาตัดให้ได้ไหมนะ ผู้ใหญ่บ่
ใหญ่นะ
ให้ผู้ใหญ่ไหม
เราจะลากไหวไหมเนาะ อืม พาปีกล้วย ปีกล้วย
อืมปาด นี่ก็สวนอื่นเขาผ่านมา ตัด อามา พี่จะตัด
นายจะตัดเหรอ
อ่ะ จับ มาจับกล้องมา
จ้ะ เห็นไหม
เราเอาไปทั้งทลายเลย
จ้ะ อืม
พี่ตั้งแล้วแหละไม่ต้องไม่ต้องให้มันยาวไปเลย
จ้ะ
อันนี้ตัดออกไหมเนี่ย
เอาคุณ ก็เอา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 หมวกออกด้วยค่ะจะได้มองเห็น
ไม่เป็นไร ร้อน อันนี้ออกไหมเนี่ย
ออกค่ะ
อุ้ย จะได้กินไหมเนี่ย
ได้กินค่ะ อึดอึด ฮึด อีกกึด ค่ะ
โอ้ยเสียนตะลอย
โอ้
นี่ มันจะบ่ตกตก
วันนี้เรามาเหมาสวนค่ะ
จะได้กินไหมนี่สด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 
ได้กินค่ะได้กินได้กินค่ะ ได้กินค่ะ
ปกติทำไม่ได้เลยเด้อนี่นะแขน แขนไม่มีแรงแล้วปกติ
มามามา คุณนายเปลี่ยนกัน
มา
ไม่ได้กินนะเนี่ย
ไม่คือ
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันแต่ไม่ได้กินนะเนี่ย
ไม่ได้กินหรอก
วันนี้เราจะมาเหมาสวนกัน โอ้
ส่วนเจ้านายเรากินได้หมดทุก
สวนเจ้านายเรากินได้หมดค่ะ สวนเจ้านายเรากินได้หมดกันแล้วไม่ เจ้านายบอกว่ามีแรงเอาไหม
อ่า
มีแรงกินได้กินให้หมด คุณนายมันจะได้กินไหมเนี่ย นาย เราต้องหมุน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 ใช่ไหมคุณนาย
ตัดตัดแล้วต้องเอาลงให้ได้
จูเราต้องหมุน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 ใช่ไหมคุณนาย
อ่า
โอ้ย
โอ้ยใกล้แล้วอาใกล้แล้ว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 
ได้แล้วกันแล้ว เราต้องหมุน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 
ได้กินได้กินได้กิน
หมุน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 
อ่า
อย่านะอย่าทับเล็บ
แล้วค่อยตัดอีก
อย่าเอาเล็บขบข้าพเจ้าไป
โอ้ย
เฮึบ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  เนี่ย
ตัดแล้ววิ่งออกมาเด้อ
จ้า อืม
แต่แต่แต่เขาบอกว่ามันพอดี
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าให้ตัดไปเลยตัดไปทลายไปเลย
จ้ะ
เราค่อยไปเอารถมาเข็นเอา
จ้ะ จ้ะเราจะไปฝากใครด้วยนี่
อุ้ยไปถึง บ้านแล้วมันไม่อดแต่คนจะกินอุ้ย คักเลยนะเห็นไหม
ไม่ไหว
อืม กล้วยเราจะตัดยังไงบัดนี้กล้วยสุกคาเครือ เสียดายบ่อดบ่อยากกับพี่ผู้กิน เฮ้ยได้แล้ว โอ้ยช่วยกันหา
ช่วยกัน
เขาก็สิว่าคือเก่งแท้สองคนนี้ไหม
ฮึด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 ใจสู้ฮึดฮึด
อยากกินเนาะเอา ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวนกล้วยเจ้านายที่ สมุทรสาครอำเภอบ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครค่ะ โอ้ยปอกสดๆเลยใช่ไหมคะอา เอาปอกให้ผู้ชมดูหน่อยอ่าดีดีดี ปาด ลูกเมื่อกี้น่ะหอมหอม
จ้ามะพร้าวหอม
ตัดจากต้นสาวัตเปิ้ลตัดจากต้นให้กินเหมือนกัน
มะพร้าวหอมจนถึงที่เลย
ทลายนี้ก็น่าจะพอดี
จ้า
ปาด แต่อันนั้นยังมีลูกอ่อนอยู่
คุณนาย
ค่ะ
คุณนายมันพอดีเป๊ะเลย
อ่อนพอดีโอ้โหเนาะ
มันพอดีพอดีกินเลย
เจ้าต้องตัดทาง
คุณนาย
เจ้าต้องตัดทางตูดมัน
คุณนาย
จ้ะ
มันพอดีกิน
เหรอ
จ้าอ้าวแล้วพอแล้วคุณนายเราไหลเรามานั่งกินดีกว่า
โอเคโอเค โอเคโอเค กินด้วยกันนะคะ